หนังคนละม้วนต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ ผลการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันไม่ได้มีอะไรเกินคาดหรอกครับมันไม่ได้มีอะไรเกินคาดก็ผ่านไปทั้งหมดอยู่ที่ว่าจะได้คะแนนน้อยหรือไม่น้อยมันไม่ได้เป็นการลงมติกันภายใต้เงื่อนไขที่เป็นธรรมกับประชาชนว่า เนื้อหาการอภิปรายเป็นยังไงไม่มีนะครับพวกมากลากไปกวนใครกวนมันกินกล้วยแจกต่อรองผลประโยชน์เดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ที่บอกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวก็คือที่เครือข่ายเสียงประชาชนนะครับโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยหลายมหาลัยนะทั้งธรรมศาสตร์ทั้งนิด้านะศรีนครินทรวิโรฒนะและอีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็รวมไปถึงสื่อ4ช่องฮะเนชั่นไทยรัฐ PPTV แล้วก็ Workpoint เขาให้ประชาชนลงมติเหมือนสสในสภาเลยนะโฆษณากันผ่านทาง QR Code เป็นกลางที่สุดละ เอาแบบเป็นช่องทางที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุด ล่าสุดผลออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตกตะลึงสิครับตกตะลึงไหมครับ คนลงมตินะคนไปโหวตเนี่ยนะ 520,000 คนนะ เยอะมากนะครับปกติโพลเนี่ยไปถามได้สัก 1,000-2,000 คนนะครับอันนี้ 500,000 กว่าแล้วผมก็ย้ำนะ ว่าการลงมติผ่าน4สื่อเนี่ยแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆที่หลายคนช่วยกันโปรโมทเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนไทยสร้างไทยเขาทำเงี้ยไทยสร้างไทยเขาทำเนี่ยคนติดตามเพจของไทยสร้างไทยก็คนไม่เอารัฐบาลอยู่แล้วนึกออกไหมครับหรือว่ากลุ่มของประชาชนทางการเมืองที่ทำอีกกลุ่มหนึ่งอันนั้นก็คือเป็นกลุ่มที่เขา ต่อสู้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเอ้าก็โพใครโพมันไงนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็คือสื่อสารถึงประชาชนเลยว่ามีรัฐมนตรี11คนประชาชนร่วมลงมติเลย ร่วมลงมติเลยคุณผู้ชมครับ เหมือนกับคุณเป็นสส 500,000 คน ภายในระยะเวลาแค่วันเดียว วันเดียวคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูนะ <laughs> โอ้นะ เป็นผมใครไม่อายผมอายอ่ะคุณผู้ชม ดูพลเอกประยุทธ์นะครับ พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีกลาโหมคน 500,000 กว่าคนนะไว้ใจแค่ 15,000 15,973 คนไม่ไว้ใจ 500,000 คน 508,833 500,000 กับ 15,000 ใครไม่อายผมอายนะครับใครไม่อายผมอายนะเป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมครับ ในสภา คุณลงมติไปเถอะแต่มันเป็นการใช้มติที่สวนกับความเป็นจริง ความรู้สึกของประชาชนนี่มันสวนกันมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวก็แสดงว่า ในสภาลงมติกันโดยเงื่อนไขอย่างอื่นครับ ไม่ได้เอาเงื่อนไขความเป็นจริง ไม่งั้นคน 500,000 คนเขาจะคว่ำคุณเหรอ คนอื่นก็เหมือนกันแหละฮะคะแนนต่างกันหลักหน่วย 500,000 กับหมื่นกว่าทั้งนั้นนะ คือไม่ไว้วางใจนะ500,000 คนมาลงมติกันทั้งหมดเนี่ย500,000ประมาณ 520,000 คน 500,000ไม่เอาคุณนะ ไอ้เศษข้างหลังจะหมื่น 20,000นั่นแหละที่เอาคุณ นะ มันชัดเจนแล้วนะครับทุกคนแหละครับคะแนนเป็นอย่างนี้หมด 500,000 ต่อหมื่น 20,000 บ้าง 500,000 ต่อหมื่นกว่า 20,000 กว่าบ้างนะครับเป็นไปได้ยังไง อย่า มีคนบอกว่าเฮ้ยเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูหน่อยยังจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ <laughs> ยังจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์อีกเหรอครับนะมันแทบจะ 100% อยู่แล้วในทางสถิตินะครับ ก็หมายความว่า คน90เกือบ 100% น่ะไม่เอาคุณนะ คน90นะ เอาง่ายๆนะ 500,000 นะครับ 10% ก็ 50,000 อันนี้แม่งถึงที่ไหนอ่ะ 50,000 ได้หมื่นกว่าเอง 5% น่ะถึงหรือเปล่า นี่คิดตัวเลขเร็วๆเลยนะ 500,000 10% ก็ 50,000 อันนี้ได้หมื่นกว่า ยังไม่ถึง 25,000 เลยนะครับยังไม่ถึง 5% เลย เหลือ 2 1 2 3% น่ะนะ ความจริง มันเป็นแบบนี้ คนไม่เอารัฐบาล คน ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พวกคุณทำ ใครไม่อายผมอาย ถ้าไม่อายก็ต้องบ่ด้านนะ พลเอกประยุทธ์อ่ะนะคุณ Facebook คุณก็ปิดคอมเมนต์ นะ อะไรคุณก็ผมว่าคุณเป็นคนประหลาดนะกับพรรคพวกคุณเนี่ยนะไม่งั้นก็อยากอยู่ในอำนาจมาก อายนะครับแบบนี้เนี่ย โอ้โหมัน บ้าไปแล้วอะนะคุณผู้ชมว่าไงอะนะครับคุณถ้ายังภูมิใจว่าเก่งสุดดีสุด นั่นสุดเนี่ยนะคุณ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาชุมนุมมาแล้วนะครับเนี่ยแต่สมัยนี้เขาไม่อยากทำให้บ้านเมืองมันเสียหายแล้วจะไปชุมนุมปิดสถานที่ราชการอะไรแบบเนี้ย นะครับ ผู้มีอำนาจนักการเมืองเถอะครับ คุณเห็นประชาชนแสดงความรู้สึกแบบนี้ผมว่าเป็นต่างประเทศเขายุบสภาแล้ว เรื่องจริงครับต่างประเทศนะที่มาตรฐานการเมืองดีๆนะครับเขายุบสภาแล้ว คือเขาฟังประชาชนเขาฟังเสียงชาวบ้าน นะครับแต่บ้านเราเลยครับฟังแต่กับ 4-5 คน นะพูดกันถึงขนาดที่ว่าเก่งที่สุดในโลกได้เนี่ย คุณผู้ชมว่ามัน คนดีๆที่ไหนเขาจะกล้าชมเจ้านายตัวเองว่าเก่งที่สุดในโลกอ่ะเข้าใจไหม นะครับ ผมบอกลูกน้องผมนะบอกว่ามึงอย่ามาเที่ยวชมกูนะว่ากูเก่งที่สุดในประเทศเนี่ย หรือว่ากูเก่งที่สุดในหมู่บ้านเก่งที่สุดในตำบลเก่งที่สุดในอำเภอเก่งที่สุดในประเทศเนี่ยไม่เอานะต่อให้กูจะเก่งสตาร์มึงขนาดไหนเนี่ยอย่างนั้นนะมึงอวยกูมึงเวอร์นะมึงเลียแล้วนะ ผมก็จะบอกคนใกล้ตัวผมแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่มาชมกันเองคนอื่นฟัง นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเป็นจริง ที่มันเกิดขึ้นแล้ว เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมคิดว่า3 ป.นักการเมืองเขาจะรู้สึกอะไรไหมเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกประชาชนหรอกนะครับ ส่วนเวลาเขาไปเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ทำได้หมดแหละเพื่อต้องการเอาคะแนนเสียงของประชาชนแต่พอเขาได้คะแนนเสียงประชาชนมาแล้วถามว่าเขาแคร์ในประชาชนไหม เขาไม่แคร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไงล่ะครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุด150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นนะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับ ถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ว่าไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอะนะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว หมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ